วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ประธานจุดธูปเทียนพระรัตนตรัย นายธนยศ พรหมนาเวศ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร จุดธูปเทียนตู้พระธรรม นายกัมปนาท กลิ่นสวคน ปลัดจังหวัดชุมพร ตัวแทนจุดธูปเคารพศพ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต
ญาณคุณสถิต ผู้ซึ่งได้ทำการกิริยาล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกตรงหน้า ตามฐานะคตินิยมความเชื่อและด้วยอำนาจของกตัญญูกตเวทิตาธรรม ของสัมปุริชนคนดีในทางพระพุทธศาสนา พระธรรมเทศนาคืนนี้โยมเพื่อให้เหมาะกับความเป็นพ่อครู ในความคิดของ คนเทศ คนจะเป็นครูมันต้องรู้ รู้กันทั้งนั้นเลยหลวงพ่อ รู้มันมีสองรู้ รู้สมมุติ กับรู้จริง อาตมาบวชมาสามสิบสองพรรษา สามสิบสองปีนะ รู้จักโยมพ่อมาตั้งแต่นู่น มีฮอนด้ารถเครื่องอยู่คันปุ๊บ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  จนกระทั่งเสียชีวิต ก็เป็นเรื่องธรรมดา ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะ สำหรับลูกๆของโยมพ่อสัญญา พ่อไม่ได้ตาย บอกเป็นสากลหน่อยก็ your father never die พ่อไม่ได้ตายไปไหน แต่คนที่ประทับใจคนที่รู้จัก โยมพ่อสัญญา เป็นคนไม่มากไม่น้อย
นายอิสรพงษ์ มากคำไพ ตัวแทนถวายไทยธรรม พระครูบรรหารธรรมสิทธิ์ พระเทศนาเจ้าคณะตำบลนาทุ่ง เจ้าอาวาสวัดเขากล้วย
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอละแม ท่านที่สองคุณสกุลตลาไมตรีจิตนายกเทศมนตรีตำบลหาดทรายดี ท่านที่สามพันตำรวจโทปราโมทพุ่มทองสารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร และท่านที่สี่ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ผาวิชัย ครูวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีผู้แทนดรอารีเลิศกิจเจริญผลผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีขอเรียนเชิญตัวแทนสี่ท่านทอดผ้าบังสุกุลครับ ท่านที่หนึ่งคุณเพชรดาสายสวัสดิ์ คลังจังหวัดชุมพร ท่านที่สอง คุณยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดชุมพร ท่านที่สามพันตำรวจโทณฤพลนินพันธ์สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร และท่านที่สี่คุณจุฑารัตน์แพรวงจีนรักษาการวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรขอเรียนเชิญตัวแทนสี่ท่านครับ สี่ท่านพร้อมแล้วนะครับได้ยกไทยธรรมถวายแด่พระคุณเจ้าพร้อมกันครับ
สภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรเจ้าภาพร่วมสวดพระอภิธรรมคืนสุดท้ายคุณพ่อครูสัญญามัชฌิมสถิตคุณพ่อดีเจน้ำ นายวงศ์วัฒนา มัชฌิมสถิต รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อครูสัญญามัชฌิมสถิตสู่สวรรค์ภพภูมิที่สุขและสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร